เรื่องราวมากมาย ที่เรานำมาเล่าให้ฟัง ที่จะทำให้คุณสุขสันต์ แบ่งปันเรื่องดีๆ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังพบกับดิฉันแสงอรุณกาญจนรัตน์และรายการแบ่งปันเรื่องดีๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราก็มีเรื่องดีๆมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันเป็นประจำตอนนี้กำลังอ่านเรื่องจริงอิงนิทานเล่มหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่เล่าโดยหลวงพ่อฤาษีลิงดำหรือพระราชพรหมยานแห่งวัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานีค่ะ ในตอนที่แล้วท่านได้เล่าถึงผีนางตะเคียนนะคะ แล้วก็บอกว่ามีหญิงไม้ท่านหนึ่งชื่อว่าละออนามสกุลงามลักษณ์ สามีตายสามีก็เป็นอดีตครูของหลวงพ่อ เมื่อสามีเสียชีวิต ก็ได้รับความลำบากต้องเลี้ยงลูกที่กำลังศึกษาอยู่ด้วย เมื่อยากจนลงวันหนึ่งก็มาขอหวย กับหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะบอกว่าจะเอาเงินไปส่งลูกท่านก็บอกว่าพระให้หวยไม่ได้ แต่ท่านก็มาคิดดูว่าต้องการจะให้ พี่ผู้หญิงท่านนี้เลิกเล่นหวยด้วย วิธีการของท่านมีอุบายอย่างไรเรามาฟังต่อกันเลยค่ะ เรื่องจริงอิงนิทาน เล่มหนึ่ง โดยฤาษีลิงดำ หลวงพ่อพระราชพรหมยาน วัดจันทารามหรือวัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานี เลยจะหาทางให้แกเลิกเล่นหวย ในฐานะที่แกเป็นผู้หญิงก็คิดว่าจะทำไม่ได้ และวัดบางนมโคสมัยนั้นต้นไม้ก็ครึ้มไปหมด กลางคืนน่ากลัวมากไฟฟ้าก็ไม่มี ก็บอกว่าพี่เอาอย่างนี้ดีกว่านะ นางตะเคียนที่หน้าวัดนี่นะมีอยู่สองต้น ต้นใหญ่ๆต้นหนึ่งมีโพรง นางตะเคียนนี่นะต้นหนึ่งให้หวยเก่งจริงๆถ้าหากว่าพี่จะขอหวยให้ดีแล้วก็ เวลากลางคืนประมาณ4 ทุ่มนะหรือว่าเลยนั้นไปแล้วก็ดี อย่าให้คนเห็นพี่เอาดินสอมาเล่มหนึ่งแล้วก็เอากระดาษเปล่าๆมาแผ่นหนึ่ง เอาธูปจุดบูชานางตะเคียนขอให้ให้หวย จะเอาเลขข้างล่างหรือเลขข้างบนก็บอกให้ชัด จะให้เลขกี่ตัวก็ได้ตามที่นางตะเคียนจะบอก จะบอกได้ตัวเดียวหรือ2ตัวหรือ3ตัวก็ตามใจขอให้บอกเท่านั้น บอกว่าขอให้เขียนเป็นเลขลงไปในกระดาษ แล้วพี่ต้องมาเอาเวลาเช้ามืดนะประมาณตี 4เพราะถ้าสว่างแล้วเลขที่นางตะเคียนเขียนจะมองไม่เห็นจะลบไป ไอ้ที่บอกอย่างนี้ไม่ใช่อะไรเพราะแกเป็นผู้หญิงเวลามาขอหวยต้องมาคนเดียวก็คิดว่าแกเป็นผู้หญิงแกจะมายังไงวัดบางนมโคอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาต้นไม้ครึ้มน่ากลัวจะตาย เวลากลางคืนพระองค์เดียวยังไม่ค่อยจะกล้าเดินนัก แต่ที่ไหนได้ พี่ละออแกเกิดไม่กลัวขึ้นมา อาตมาไปรู้เอาเวลาผ่านไปประมาณ3 ปีแล้วแกจึงมาเล่าความจริงให้ฟัง รู้สึกว่านับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา 2-3 เดือนค่าใช้จ่ายที่แกจ่ายในการทนุบำรุงลูกให้การศึกษาดูเหมือนจะไม่อั้น ลูกอยากจะเรียนอะไรก็ส่งให้เรียนทั้งๆที่รายได้อะไรก็ไม่มี คิดว่าแกมีรายได้อย่างอื่นหรือมีเงินกู้ หลังจากสามีตายไปแล้ว คือว่าสมัยอยู่อาจจะมีเงินให้เขากู้ก็ได้คิดว่าอย่างนั้น ไม่ได้สงสัยว่าได้หวย3 ปีผ่านไป นางตะเคียนเขียนไว้ในกระดาษบอกว่า นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปขอให้เลิกเล่นหวยเงินที่ได้จากรายได้หวยพอแล้ว แกจึงมาเล่าให้ฟัง แกบอกว่า ท่านมหารู้ไหมที่ท่านมหาบอกฉันให้ไปขอหวยที่นางตะเคียนน่ะ มีผลดีจริงๆ ก็ตกใจถามว่า พี่มาขอจริงๆนะหรือ แกบอกว่าก็ท่านบอกอย่างนั้นนี่ฉันก็มาจริงๆ ถามว่ามากับใคร บอกมาคนเดียว ถามว่าพี่ไม่กลัวผีหรือ แกก็บอกว่าฉันอยากได้เงินนี่ฉันไม่กลัวหรอกผี แล้วกันเอาเข้าแบบนี้ แล้วถามว่าผลเป็นยังไงแกก็เลยเล่าให้ฟังว่า เอาธูปมา3 ดอกจุดบูชาขอหวยขอให้นางตะเคียนให้หมายเลขรางวัลที่1ตอนท้าย3ตัวจะให้ได้1ตัวหรือ2ตัวหรือ3ตัวก็ตามอัธยาศัยตามที่ท่านบอก ถ้าให้แล้วก็ขอให้เขียนใส่กระดาษ แล้วแกก็เอากระดาษใส่ไว้ในโพรงไม้เอาดินสอใส่ไว้ด้วย เวลาตอนตี 4หรือตี 3เศษๆแกก็มาไอ้หมามันก็เห่าแกว่าอย่างนั้นต้องถือขนมมาด้วยสัก 2-3 คราว แทนที่มันจะเห่ามันก็วิ่งไปขอขนมกิน แกบอกว่าได้อาศัยหมาเป็นเพื่อน หมาตอนนั้นเยอะเกือบ100 ตัวเพราะว่าวัดเลี้ยงหมา ไม่เลี้ยงก็ไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าหมามันมากมันมาเองนี่ก็เลยต้องเลี้ยงมัน แกบอกว่าบางคืนพอหยิบออกมาแล้ว ทั้งๆที่อากาศมืดๆก็เห็นเลขชัด งวดแรกจริงๆได้เลขท้าย3ตัวแล้วก็มีหนังสือเขียนไว้ว่า จงอย่าเล่นเกิน20 บาท คือว่าอย่าซื้อเกิน20 บาท และอย่าบอกใคร แกก็ไปซื้อเลขตัวนั้นในอัตรา20 บาท ปฏิบัติตามคำสั่งจริงๆ แกก็ได้เงิน 12,000 บาท งวดต่อมาอีกให้2ตัว บอกว่า คราวนี้จงอย่าเล่นเกิน5 บาท แกก็เล่น2ตัวไม่เกิน5 บาท มาคราวที่3ให้เลขตัวเดียวบอกว่าเลขตัวนี้อยู่ท้ายให้เล่นปักท้าย จงอย่าเล่นเกิน 5,000 บาท แกก็ไปซื้อปักท้าย 5,000 บาท เขาก็ใช้มานะบาทละ7 บาท ก็คิดดูก็แล้วกันได้เท่าไหร่ และในระยะต่อมาก็ให้ตัวเดียวมาอีกสัก 2-3 ครั้ง กำหนดเงินให้เล่นคราวละ1,000บ้าง 2,000 บ้าง สัก 5-6 คราวก็ให้3ตัวครั้งหนึ่งแล้วก็ให้2ตัวอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าจำกัดเงินในการซื้อ แกบอกว่าได้อย่างนี้มาตลอดปีเป็นเวลา3 ปี เวลานี้มีเงินที่เก็บไว้และให้เขากู้ไปประมาณ 200,000 บาทเศษ เป็นเงินกู้ที่พอจะเลี้ยงตัวเลี้ยงลูกได้แล้วก็เงินใช้สอยในการลงทุนค้าขายเล็กๆน้อยๆมีทุนหมุนเวียนพอสมควร เวลานี้นางตะเคียนบอกให้เลิกแล้ว แล้วถามว่าพี่จะเล่นต่อไปไหม แกก็เลยบอกว่าฉันไม่เล่นหรอกเพราะว่านางตะเคียนให้ทำแบบไหนฉันก็ทำแบบนั้น แล้วก็บางคราวฉันมีความขัดข้องอะไรขึ้นมาฉันก็มาตอนมืดๆอย่างที่แล้วมานั่นแหละเอาดินสอใส่ลงไปกระดาษใส่ลงไป ขอให้แม่นางตะเคียนพยากรณ์เหตุร้ายหรือความต้องการหรือความกลุ้มใจที่เกิดขึ้นนี่ จะปัดเป่าให้หายไปด้วยวิธีใด ก็ปรากฏว่าตอนเช้ามืดมารับกระดาษนั้น ก็เห็นข้อความที่นางตะเคียนเขียนหนังสือบอกไว้ แกก็ปฏิบัติตามนั้น ผลจริงๆที่ได้รับก็คือความสุขใจคลายความขัดข้องลงไปได้ นี่แหละท่านผู้ฟัง เรื่องของผีที่ตายแล้วนี่ก็มีประโยชน์กับคนเหมือนกัน นางตะเคียนก็ถือว่าเป็นผี จะว่าไม่จริงก็ไม่ได้ เมื่อความจริงมันปรากฏอย่างนี้ ประสบการณ์มีอย่างนี้ก็มาเล่าสู่กันฟัง ท่านผู้ฟังจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามใจท่าน คนพูดมีหน้าที่พูด คนฟังมีหน้าที่ฟัง แล้วก็มีหน้าที่จะเชื่อหรือไม่เชื่อ ขอให้เป็นไปตามอัธยาศัยของท่าน ต่อนนี้ไปก็มาคุยกันถึงนางตะเคียนชุดนี้อีก นางตะเคียนชุดนี้มีชื่อมาก สมัยที่อาตมาเป็นเจ้าอาวาสและเจ้าคณะอยู่ที่นั่น ก็อาศัยนางตะเคียนเหมือนกัน หลวงพ่อปานท่านก็อาศัย ถึงเวลาปีหนึ่งก็เอาผ้าไปห่มต้นตามประเพณี แล้วก็เอาทองไปปิดให้ แสดงการคารวะ จะหาว่าพระไหว้ผีก็ตามใจเถอะ ในเมื่อผีมีคุณเวลาเกิดขัดข้องอะไรขึ้นมาก็ไปถาม เวลาบูชาพระอาตมาเรียกว่าโยม ก็มีอยู่สองต้นด้วยกัน ก็บอกว่าโยมทั้งสองน่ะ เวลานี้อาตมาขัดข้องอย่างนั้นอย่างนี้ จะแก้ไขได้ด้วยวิธีใด กรุณามาบอกด้วย เพียงเท่านี้ นอนใกล้จะหลับก็ปรากฏมีหญิงสาวสองคน แต่งตัวสวย คนหนึ่งนุ่งผ้าสีชมพูใส่เสื้อสีชมพูอีกคนหนึ่งนุ่งผ้าสีทองใส่เสื้อสีทอง มานั่งอยู่ข้างๆ แล้วก็พูดเรื่องที่ต้องการจะรับทราบให้ฟัง หรือว่ามีบุคคลใดก็ตามจะมาคิดร้ายอะไรก็ตาม ส่วนมากมักจะมาบอกข่าวลักษณะนั้นอยู่เสมอ อาตมาก็ยอมรับนับถือว่าท่านเป็นโยม คำว่าโยมแปลว่าผู้รับเลี้ยง อย่างนี้เขาเรียกว่าเลี้ยงใจ หรือว่าเลี้ยงกายด้วยก็ได้ เพราะว่าความดีของท่านที่หาอาหารมาให้ด้วย หมายความว่าถ้าเวลาไหนเขาเกิดยากจนขึ้นมา พระเจ้าในวัดนั้นมีอาหารไม่บริบูรณ์ ฉันกันไม่ค่อยจะพอ ก็บอกนางตะเคียนบอกหลวงพ่อปาน ส่วนใหญ่หลวงพ่อปานท่านบอกว่าเป็นภาระของนางตะเคียน และท่านก็มาท่านก็บอกว่าไม่เป็นไร ท่านก็รับภาระไปหาอาหารมาให้ และผลที่สุดท่านก็บอกว่า จะหาอะไรมาให้ บางทีก็ได้จากคนไกลๆบ้าง ได้จากคนใกล้ๆบ้าง เป็นอย่างนี้ จะว่าผีไม่มีประโยชน์มันก็ไม่ได้ สำหรับคนที่รู้จักกับผี และรู้เรื่องราวของผีดี ทีนี้นางตะเคียนท่านนี้ตามปกติแล้วถ้าคนมาพักที่วัดโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่กุฏิอาตมาถ้าไม่เคารพในพระรัตนตรัยแล้วก็ได้ดีทุกคน เป็นอันว่านอนไม่หลับ คราวหนึ่งเพื่อนกันในสมัยที่เป็นฆราวาสอายุเท่ากันแต่ว่าเขาเป็นฆราวาสอาตมาเป็นพระ เขามาเยี่ยมก็คุยกันไปคุยกันมาถึงเวลาดึกประมาณสัก5 ทุ่ม เขาถามว่าที่วัดนี้ผีดุไหม ก็เลยบอกเขาว่าต้องการแบบไหนล่ะต้องการแบบดุหรือต้องการแบบไม่ดุ เขาก็นิ่ง เลยถามเขาอีกคำหนึ่งว่า ต้องการนอนหลับหรือต้องการนอนไม่หลับ เขาบอกว่า ต้องการแบบนอนไม่หลับ เพราะเจ้าเพื่อนคนนี้เขาบอกว่าผีไม่มี ก็เลยบอกว่าเอาตกลง คืนนี้จงอย่าหลับเลย เท่านั้นแหละ แล้วก็ปูเสื่อให้นอนใกล้ๆกัน พออาตมานอนลงไปเขาก็ล้มตัวลงนอน นอนแล้วเขาก็ลุกขึ้น พอลุกขึ้นแล้วก็นอนลงไปอีก รู้สึกว่าหัวพอจะถึงหมอนมันก็ลุกขึ้น เวลาที่นอนนั่นนอนใกล้ๆกับอาตมา ในที่สุดเขาก็เอาไฟฉายฉายมาในระหว่างกลางแล้วก็นอนลงไปอีก อาตมาก็สงสัย ดูเหมือนกันว่าเจ้าทองหล่อนี่มันทำอะไรของมัน แล้วก็ลุกขึ้นมา เขาก็เลยบอกว่า เอางี้ก็แล้วกัน เอาอย่างนอนหลับดีกว่า ก็ถามว่าเป็นไงล่ะ เขาตอบว่า นอนไม่ได้สิแขนใครไม่รู้ใหญ่จริงๆมารองทับอยู่ข้างหลัง นอนลงไปก็เอาหลังทับแขน ทีแรกผมนึกว่าแกล้งผมเลยเอาไฟฉายฉายตรงกลางไว้ ก็เห็นท่านนอนเฉยๆ พอนอนลงไปอีกก็พบแขนอีก เป็นอันว่าไม่ใช่แขนท่าน ก็เลยบอกว่าดีแล้วจะได้รู้ เชื่อหรือยังเล่าว่าผีมีจริง เขาบอกว่าเชื่อแล้วถ้าไม่เชื่อน่ากลัวคืนนี้จะไม่ได้นอน บอกแน่นอนแกไม่ได้นอนแน่ เมื่อเขาบอกว่าเชื่อก็บอกเขาว่า เอ้าบูชาพระเสีย ที่กุฏินี้ถ้าไม่บูชาพระไม่มีโอกาสจะนอนหลับ เขาก็กลายเป็นเด็กว่าง่ายไปนั่งบูชาพระตามสมควรแล้วก็นอน นอนหลับสนิทตลอดคืน ทีนี้มาอีกพวกหนึ่งมาจากจังหวัดสุพรรณบุรี พวกนี้มา4 คน มีคนแก่มา3 คน และมีคนหนุ่มมาคนหนึ่ง เจ้าเด็กหนุ่มคนนี้เคยเข้าป่า มันปกติจะไปไหนก็ตามมันต้องไหว้ผีป่าผีบ้านผีเรือนอะไรของมันก็ตาม เพราะอะไร เพราะเคยโดนมา ถ้าไม่เคารพต่อสถานที่ละเป็นอยู่ไม่เป็นสุข มันเคยโดนมาแบบนั้น เกิดความเชื่อถือมาก แต่ว่าเจ้าแก่สามแก่นี่สิหูหนักใจหนัก เมื่อเวลาจะนอนก็เอาตะเกียงมาแขวนให้ใกล้ๆแล้วก็พรางแสงไว้ คือด้านหนึ่งสว่างด้านหนึ่งให้มืด คือว่าแสงไฟเข้าตาเดี๋ยวเขาจะนอนไม่หลับสมัยนั้นไม่มีไฟฟ้า แล้วก็สั่งว่าทุกคนนะก่อนจะนอนบูชาพระเสียก่อนนะถ้าไม่บูชาพระจะนอนไม่หลับ เจ้าหนุ่มเคยกระทบแบบนี้มาแล้วมาก บูชาพระด้วยความเต็มใจคนเดียว แต่ว่าเจ้าสามแก่นี่ไม่ยอมบูชาพระ ทั้งๆที่มันนอนอยู่ในกุฏิของพระ มันยังไม่บูชาพระ ดูเถอะคนสมัยนี้มันเป็นเสียแบบนี้ คิดว่าตัวน่ะดีรู้อะไรทั้งหมด แต่ว่าพระน่ะแปลว่าผู้ประเสริฐ การบูชาพระน่ะให้บูชาพระพุทธเจ้า เขาเองเขาก็ประกาศตัวเป็นกรรมการวัด เรียกว่าเป็นพุทธศาสนิกชนที่ใกล้ชิดกับพระมาก บางทีอาจจะมีความรู้สึกว่าเขาเป็นเจ้านายพระเสียเลยก็ได้ ไม่ยอมบูชาพระ พอเวลา 2:00 อาตมาออกมาจากห้องนอนเห็นเจ้าหนุ่มหลับสบาย แต่ว่าเจ้าแก่3 คนนั่งคุยกัน ก็สงสัยว่านี่ทำไมถึงไม่นอนล่ะมันดึกป่านนี้แล้วนี่ หรือว่านอนตื่นขึ้นมาแล้ว ทั้ง3 คนเขาก็รายงานบอกว่า นอนไม่ได้ขอรับ ถามทำไมล่ะ มีเจ้าหน้าที่มาจัดระเบียบหัวอยู่ตลอดเวลา ถามว่ายังไงไหนลองเล่าให้ฟังที เขาก็เลยบอกว่า เวลานอนลงไปมีผู้หญิง2 คนคนหนึ่งนุ่งผ้าสีทองเป็นผ้ายกใส่เสื้อสีทอง อีกคนหนึ่งนุ่งผ้าสีชมพูใส่เสื้อสีชมพู เป็นผู้หญิงสาวทั้งคู่สวยมากมายืนอยู่ด้านหัวนอนคนหนึ่งปลายเท้าคนหนึ่ง เวลานอนลงไปคนมันสูงต่ำไม่เท่ากันยาวสั้นไม่เท่ากัน ขามันก็ไม่เสมอกัน คนใส่เสื้อและนุ่งผ้าสีชมพูอยู่ทางปลายเท้า ดึงเท้าให้เสมอกัน พอเท้าเสมอกันหัวมันก็เกิดไม่เสมอกัน คนนุ่งผ้าสีทองใส่เสื้อสีทองอยู่ทางศีรษะก็ดึงหัวให้เสมอกัน เล่นกันอยู่แบบนี้ตลอดเวลาแล้วผมจะนอนยังไงล่ะขอรับ เวลานี้ผมลุกขึ้นมานั่งก็ไม่เห็นแก ถ้านอนลงไปเมื่อไหร่แกก็จัดระเบียบหัวเมื่อนั้น ก็เลยถามว่าพวกเราสามคนนี่น่ะ ไม่ได้บูชาพระใช่ไหม เขาก็รับว่าใช่ ก็ดีแล้วนี่เราเป็นกรรมการวัดแต่ไม่ใช่วัดบางนมโค วัดของเขาวัดสารีอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรี เราเป็นกรรมการวัดมันน่าจะปฏิบัติตามแบบฉบับของพระพุทธศาสนา ให้เป็นตัวอย่างแก่คนอื่นในทางที่ดีคือการเคารพในพระพุทธเจ้า แต่เราเองกลับเป็นคนเลวแบบนี้ ไอ้วัดสารีทั้งวัดนี่คนมันไม่เลวตามนี้หมดหรือ นี่เพราะเราเลวนะเขาจึงมาสอนให้ แล้วไอ้เจ้าอาจล่ะทำไมมันถึงนอนหลับ เขาก็เลยรายงานบอก มันหลับจริงๆขอรับจับมันสั่นมันก็ไม่ลุก แล้วก็อีกสองคนก็บอกไม่มีทางจะตื่นหรอก เจ้านั่น ถ้าไม่ถึง6 โมงเช้าเมื่อไหร่ไม่มีทางตื่น เพราะเขาไม่ให้ตื่นแล้วเขาก็ไม่ไปยุ่งกับมันเขาปล่อยมัน ก็เลยถามว่าเจ้าอาจน่ะมันบูชาพระใช่ไหม เขาก็บอกว่าใช่ ก็บอกเราต้องการจะนอนหลับไหมล่ะถ้าต้องการจะนอนหลับก็ไปบูชาพระด้วยความเต็มใจนะ ถ้าสักแต่ว่าบูชาก็คงจะได้ดีอีก หมายความว่าประเดี๋ยวคงจะมาจัดการแบบใดแบบหนึ่งเป็นแน่ เขาถามว่า สองท่านนั้นเป็นใคร ก็เลยบอกว่าเป็นนางตะเคียน นี่เรื่องหนึ่งที่ผ่านไปนะ ขอเริ่มอีกเรื่องหนึ่ง ตอนหนึ่งนางตะเคียนชุดนี้เหมือนกัน เปิดหน้าพระ เรียกว่าตอนนางตะเคียนเปิดหน้าพระ คำว่าหน้าพระในที่นี้ก็หน้าพระสงฆ์ คือว่าระหว่างนั้นเป็นเวลาเทศกาลมีงานประจำปี ที่วัดนี้สมัยที่อาตมาอยู่คนมากเหลือเกินเวลามีงานประจำปีดีไม่ต้องมีมหรสพ ขึ้นชื่อว่าลิเกหนังหรือละครนี่คนเขาไม่สนใจเขาสนใจอย่างเดียวคือทำบุญกัน มาปิดทองหลวงพ่อทั้งสามหลวงพ่อปานหลวงปู่คล้ายหลวงพ่อแช่มแล้วก็มาบำเพ็ญกุศลที่กองการกุศลที่อาตมานั่งรับอยู่ การรับบำเพ็ญกุศลน่ะต้องหลายคนด้วยการรับเงิน คนมายืนกันจนแน่น สถานที่หลังนั้นเป็นกุฏิ4ห้องยาว นั่งเต็มหมดแล้วก็ยืนซ้อนกันเป็นตับอีกมาก นักบำเพ็ญกุศลนี่หาเวลาว่างไม่ได้ ฉะนั้นงานบำเพ็ญกุศลวัดนี้ไม่ต้องมีมหรสพดี ปีปีหนึ่งก็มีเงินสุทธิเหลือจากค่าใช้จ่ายหลายหมื่น อย่างเร็วๆก็ 5-6 หมื่นบาท ถ้ามีความจำเป็นจะต้องใช้หนี้เป็นแสนก็ได้เป็นแสน นี่ ผลเพราะความดีของหลวงพ่อปานท่านทำไว้ ไม่ใช่อาตมาดีหลวงพ่อปานท่านทำไว้ดีแล้วอาตมาก็บูชาหลวงพ่อปาน เวลาจะทำงานทีไรก็ต้องบวงสรวงท้าวมหาราช เมื่อบวงสรวงแล้วก็อาราธนาหลวงพ่อปานและอดีตเจ้าอาวาสท่านผู้ทรงคุณความดีทั้งหมด ตามเรื่องของพระเพ้อพระฝัน เรียกว่าเรียกคนที่ไม่มีตัวมาช่วย แต่ผลมันก็เป็นอย่างนั้นเป็นเรื่องน่าอัศจรรย์ จะว่าไม่ได้ผลจริงก็ไม่ได้ ทีนี้คนจะกลับก็ไม่ได้คนที่มาจากต่างจังหวัด ก็พักบนกุฏิพระ โดยเฉพาะกุฏิอาตมาใหญ่กว่าเขา มีคนนอนกันเต็มทั้งผู้หญิงผู้ชาย ไฟฟ้าต้องจุดสว่างอยู่ตลอดเวลาเกรงว่าอันตรายจะเกิด แต่นี้มีพระองค์หนึ่งมาจากวัดเจ้าแปดอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา แกมาเที่ยวงานเป็นเพื่อนกับพระลูกศิษย์ของอาตมา เวลาตอนดึก2 นาฬิกาแกง่วงก็มานอน คนน่ะเขานอนเต็มหมดแล้ว 2-3 แถวในกุฏิ ทั้งผู้หญิงผู้ชายผู้ชายนอนอยู่แถวบนผู้หญิงนอนแถวล่าง ประตูใส่กลอนสนิทแล้วก็มีคนระวังข้างนอกเกรงว่าใครจะย่องมาตัดสร้อยเขาเวลาหลับ และมีเจ้าหน้าที่สารวัตรทหารเรือกับตำรวจ คุมอยู่ทุกจุดที่มีคนพัก แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีคณะขโมยเอามาเป็นกรรมการคุมงาน แล้วก็คณะนักแซงคณะนักเลงหัวหน้านักเลง มาคุมงาน พอพวกนี้ถ้ามาคุมงานเสียแล้ว อันตรายในงานมันก็ไม่มี แล้วเงินทองเบี้ยเลี้ยงเขาก็ไม่เอา เรียกว่าเขาไม่เอาหรอกเขาทำงานให้จริงๆ พระองค์นั้นเวลาแกง่วงแกก็มานอนบนเตียงของพระที่เป็นเพื่อน พระที่เป็นเพื่อนก็บอกแล้วนะบอกว่ากุฏินี้ไม่ได้นะถ้าจะนอนต้องบูชาพระเสียก่อน ถ้าไม่บูชาพระก่อนละท่านจะนอนไม่หลับ พระองค์นั้นก็น่ากลัวจะเป็นพระหัวดื้อ หรือบางทีก็จะเป็นพระส่งเดช เรียกว่าประเภทสักแต่ว่าบวช เวลาจะนอนจะกินนี่คงไม่ได้นึกถึงพระพุทธเจ้า แกรับฟังแล้วแกก็ไม่ปฏิบัติ แกก็นอนคลุมโปงเอาจีวรคลุม พระที่เป็นเพื่อนแกบอกว่าแกก็ต้องร้องเตือนไป บอกว่าทำไมไม่กราบพระเสียก่อนล่ะ เขาก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกที่วัดเขาไม่เคยกราบพระสักทีก็นอนได้ พระเพื่อนกันก็รู้อยู่คิดในใจว่าตามใจเขาประเดี๋ยวมันคงเห็นดี แกก็ไปนอนใกล้ๆไปนอนอีกที่หนึ่ง ครั้นสักประเดี๋ยวเดียว พระองค์นั้นลุกพรวดพราดขึ้นมา พระเพื่อนกันก็ถามว่าอะไรล่ะ เขาบอก มีผู้หญิงสาวๆคนหนึ่งมาเปิดโปง เปิดทางด้านหัวแกเอาจีวรคลุมหัวคลุมเท้า พอเปิดแล้วก็มองหน้า จ้องหน้าลงไปต่ำหน้าเกือบจะชนกัน พระเพื่อนก็เลยลุกขึ้นมาเพราะไฟฟ้ามันสว่างนี่ไม่ได้ดับริบหรี่ จุดติดอยู่ 3-4 ดวงสว่างมาก ถามว่า ดูซิผู้หญิงคนไหน มีผู้หญิงเขานอนเป็นตับสัก 30-40 แกก็ไปตรวจดูไม่มีรูปร่างแบบนั้นไม่มีแต่งตัวแบบนั้นไม่มี พระเพื่อนกันก็ถามว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะรูปร่างเป็นยังไงแต่งตัวแบบไหน ก็ตอบว่าผิวขาวหน้าตาสวยมาก ดูลีลาดูลักษณะหน้าแล้วคล้ายๆเป็นเด็กรุ่นรุ่นอายุ 14-15 นุ่งผ้าสีทองใส่เสื้อสีทอง พระเพื่อนกันก็บอกได้ดีแล้วได้ดีแล้ว พระองค์นั้นถามว่ายังไง ก็บอกว่า นี่นางตะเคียนไม่ใช่คนที่มานอนอยู่ที่นี่ แต่คนที่นอนที่นี่ลุกไปประเดี๋ยวนี้จะไปผลัดเครื่องแต่งตัวได้ที่ไหนประตูก็ปิด ไอ้ท่านมันเป็นคนหัวดื้อไม่บูชาพระใช่ไหม แกก็บอกว่าใช่ ก็บอกแล้วว่าที่นี่ไม่ได้ไม่บูชาพระเป็นโดนดี นี่แกไม่เชื่อข้านี่ก็ดีแล้วโดนเสียบ้างก็ดี พระองค์นั้นเลยกลัว ออกจากกุฏิไปเดินเล่นจนกว่าจะสว่าง เป็นอันว่าไม่ได้นอน อันนี้เรียกว่าคนบวชเป็นพระแต่ว่าใจไม่ได้เป็นพระ เป็นพระแต่ตัวแต่ว่าหัวใจไม่ใช่พระ เป็นอันว่าเป็นคนเลวก็แล้วกันต้องให้ผีสั่งสอน เรื่องนี้ก็ยุติไว้เพียงเท่านี้นะเดี๋ยวจะต่อใหม่เรื่องนางตะเคียนนี่ขอผ่านไป เล่ากันจริงๆมันไม่จบหรอกมีเรื่องเยอะ นี่ก็เป็นเรื่องของผีนางไม้ผีนางตะเคียนที่วัดบางนมโคจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะก็เป็นวัดที่หลวงพ่อเคยอยู่กับหลวงพ่อปานในตอนที่ท่านไปบวชใหม่ๆค่ะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรคุณผู้ฟังติดตามในตอนหน้านะคะตอนหน้าจะชื่อว่าเทวดาในโบสถ์ค่ะ วันนี้ดิฉันแสงอรุณกาญจนรัตน์และรายการแบ่งปันเรื่องดีๆต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านมีความสุขกายสุขใจนะคะสวัสดีค่ะ